รายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจโหรา
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะ กับรายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจโหรานะคะ อันนี้เราก็มาต่อกันในเรื่องของดาวใหญ่ที่ว่ายกย้ายใช่ไหมคะอาจารย์
ดาวตีเทพที่เราคุยจากภาคที่แล้วเนี่ยเพราะสามดาวเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าจะเอามาพูดหมดมันก็เร็วเกินไปนะว่าเพราะฉะนั้นนี้ก็คือจะมาพูดในหลักของดาวสำคัญอีกกัน
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองดาว ดาวฝ่ายนึงเขาเรียกว่ากุศลธรรม แล้วก็อกุศลธรรม
ค่ะ
คือดาวเขาแบ่งว่าดาวสุภเคราะห์กับดาวบาปเคราะห์ก็เรียกว่าเอ่อฝ่ายดีฝ่ายร้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบางทีฝ่ายร้ายฝ่ายดีเนี่ยบางทีมันแยกกันไม่ออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้บางทีอย่าไปไว้ใจ <laughs> อ่ะ
<laughs> เมื่อกี้เราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็มาต่อกันกับในคลิปนี้ อันนี้เราจะพูดถึง
เพราะว่า ดาวทั้งสองฝ่ายเนี่ย คือเป็นดาวที่อยู่เป็นดาวประจำปีและยาวเนี่ย
ค่ะค่ะ
เสาร์สองปีครึ่งราหูปีครึ่ง แล้วก็ปีหนึ่งก็คือดาวประจำปีโปรโมชั่นของดาวพฤหัสแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้รอบนี้แหละของพระดาวพฤหัสจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงดาวพฤหัสกันแล้วนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาเข้าใจในหลักของว่าดาวพฤหัสเขาคือใคร
อ่า เขาคือใคร
อืม ถ้าในในในตัวเทพเนี่ย ถ้าดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นพระนารายณ์
อืม ค่ะ
ระดับหัวหน้าเทวดาทั้งหมดเลย
อืม หัวหน้าเทวดา ก็แสดงว่าเป็นใหญ่เลยนะอาจารย์
เป็นใหญ่ครับเป็นใหญ่เป็นใหญ่
เป็นใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็ให้คุณนะครับ โดยมากว่าจะให้คุณ
ค่ะ
ให้โทษก็มีบ้างเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ตีอ่ะใช่ไหมอ่าเขาใหญ่ตีผู้ใหญ่ลงโทษมันก็มีมีเกณฑ์ในในการที่โดนลงโทษ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราทำไม่ถูกใช่ไหมผู้ใหญ่ก็ตีบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ดาวพฤหัสนี่คือเอ่อเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับพระนารายณ์ถ้าเปรียบเทียบเอ่อความเป็นธาตุของดาวดาวเนี่ยเขาจะแปลว่าอย่างมนุษย์เราหนีไม่พ้นก็ดินน้ำลมไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นในในถือว่าดาวพฤหัสเนี่ยถือเป็นดาวธาตุดิน
ค่ะ ธาตุดิน
เป็นดินแข็ง
ดินแข็งซะด้วย
ไม่ใช่ดินเนี่ย ดินแข็งซะด้วยดินแข็งปั้นยากเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาตีเป็นสีส้ม
อืม
รู้ไหมว่าทำไมตีเป็นสีส้ม
ค่ะค่ะ เออ ใครรู้บ้าง อ่า ถ้าใครไม่รู้เราฟังเฉลยเลยค่ะ
เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาถือว่าเป็นดินแข็งนะดินเนี่ยดาวเอ่อดาวธาตุดินมีสองดาวคือดาวธาตุดินดาวของดาวจันทร์
ค่ะ
เป็นดินเหลวดินเหนียวดินเหลวที่อุ้มน้ำแฉะดาวพฤหัสก็คือดินเหนียวนี่แหละแต่ว่ามันถูกเผาไฟ
ค่ะ
เผาแล้วเผาแล้วเผาให้มันแข็งแห้งคุณก็จะเห็นว่าเอ่อ เห็นถังเอ่อกระเอ่อกระถางที่เราเราปลูกต้นไม้ไหม
กระถางต้นไม้สมัยก่อน
เห็นไหมที่ปลูกปลูกต้นไม้หรือฝาหม้อข้าวนะฮะที่เอ่อเป็นเอ่อสีส้มๆอย่างนั้นฮะ
อ๋อภาชนะใส่สมัยก่อนใส่อาหารสมัยก่อนหม้อดินเผา
นั่นแหละ พระ พระที่ท่านท่านเอ่อเพ่งกสิณดินเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่ได้ไปมองดินที่พื้นดินนะ
ค่ะ
การเพ่งกสิณดินเขาเอาฝาหม้อข้าว หรือโอ่งดินที่มันเป็นสีส้มแบบนั้นนะเขาเรียกว่าการจับจิตของเอ่อกระแสของธาตุดิน
อืมค่ะ อืมค่ะค่ะ
อ่าทีนี้ เป็นดาวพฤหัสเป็นดินแข็งปั้นยากก็คือว่าเห็นไหมว่าดาวพฤหัสเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเพราะว่า ดื้อ สอนไม่ได้ <laughs> สอนไม่ได้
สอนผู้ใหญ่ไม่ได้
ไม่เอ่อถ้า
เขาบอกผู้ใหญ่ยิ่งยิ่งอายุเยอะยิ่งสอนยากยาก
ยากเพราะว่ามันมันเข้าที่เข้าทางแล้วยอมหักไม่ยอมงอ
ค่ะ
อันนี้ก็คือดาวพฤหัสแต่นี้ดาวพฤหัสเนี่ยเอ่อเมื่อปีที่แล้วเขาอยู่ราศีพฤษภเขาอยู่ในราศีธาตุดินนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าถูกถูกธาตุกันอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดินกับดินแต่นี้ย้ายมาอยู่ในราศีเมถุนเป็นราศีของ
ค่ะ
เอ่อปลายธาตุลม
ค่ะค่ะปลายธาตุลม
เออตอนนี้แหละเขาเรียกว่าเขาเอ่อมันมันเป็นเป็นปลายธาตุลม ดาวดาวพฤหัสโดนลม อันนี้ก็มีเป๋ๆบ้างละเคิมเคิมดาวเคิมเคิมเลย
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็เข้ามาอยู่ในเรื่องของข้อมูลของดาวซาเอ่อเมถุนคือศาสตร์ชะโลก
หัตถะโลก
มีการเอ่อ ปฏิสัมพันธ์กันแล้วล่ะมีการปฏิสัมพันธ์กันคืออาจจะต้องมีการเจรจามีการผูกมิตรกันเพื่ออะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อืมทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะมาว่ากันเลยว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเริ่มว่าราศีเมษอ่าราศีต้นแม่ธาตุของแม่ธาตุไฟ
เราจะมาแยกดีไม่ดีหรือว่าราศีไหนต้องระวังอะไรยังไงไหมคะอาจารย์
เอาก็เลยมาคุยกันว่าราศีที่ไม่ดีเนี่ยอ่ามันมัน มันมีจำนวนน้อยก็เลยเกิดกันมาเลยว่าราศีที่ไม่ดีเนี่ยมีมีอยู่สี่ราศีเอาเรื่องไม่ดีก่อนเอาข่าวร้ายก่อน
อ่าอ่า อ่าค่ะงั้นเอาขอเป็นข่าวร้ายก่อนอ่ะ
เอาข่าวร้ายก่อน อ่าข่าวร้ายแต่เดี๋ยว
คือให้ระวัง
เดี๋ยวเราก็จะมีข่าวดีปลอบใจ
อ่า เดี๋ยวบางคนจะตกใจอาจารย์บอกว่าอุ้ยราศีที่ไม่ดีจะแย่มากไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเขาร้ายเนี่ยเหมือนกับพ่อบางทีเคยเห็นไหมพ่อบางคนเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ไม่ใช่พ่อทุกคนก็ไม่ได้ว่าพ่อดีทุกคนนะบางคนก็เรียกว่าวาสนาเก่าเห็นไหม
ค่ะค่ะ
บางคนเกิดมาที่เจอพ่อขี้เมาพ่อเจ้าชู้
อืมเขาบอกบางทีอะไรเจ้ากรรมนายเวรของเราบางทีมันก็มาได้หลากหลายรูปแบบ
ใช่ไหมชาติก่อนเราอาจเป็นลูกเขาชาตินี้เขามาเป็นพ่อเราใช่ไหมก็เรียกว่า
นะคะ อืม
อาจจะเจอดาวพฤหัสที่เอ่อในบางช่วงก็เหมือนกับพ่อเนี่ย เมามานะอันนี้คือพูดถึงในในเรียกว่าดาวเนี่ยมีเดินวิกลจริต
อืมใช่โดยเฉพาะช่วงนี้
ดาวพฤหัสเนี่ย มีเดิน
ค่ะ
พักมนเสิร์ตอ่าในในในตำราเดี๋ยวอาถ้าอาจจะไม่เข้าใจว่าพักมนสด
ค่ะ
คืออะไรพักคือเดินถอยหลัง
มันเถอะ
มนคือมึนๆเสิร์ชคือเดินหน้า พักเนี่ยหมายถึงว่าพฤหัสเนี่ยเดินเดินอยู่ดีๆเนี่ยก็เดินถอยหลังอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเมา
เมาอ่าที่ได้บอกว่าพฤหัสกินเหล้าเนี่ยแหละค่ะคืออาการเหมือนคนเมา
นะ อ่าเมา เสียศูนย์นะพอพฤหัสเมาเนี่ยมันก็จะเสียศูนย์ถ้าในดวงเมืองมักจะเห็นในเรื่องของครูพระแพทย์หมอมีข่าว
ไม่ค่อยดี
ร้ายๆไม่ไม่ถูกต้องตามจริยธรรมนะที่เราเร็วๆเนี่ยที่เราเห็น
ค่ะ อืม ข่าวทั้งหลาย
หมอก็ หมอนะ
ค่ะ
ผู้พิพากษาเอ่ยทนายเอ่ยพระเอ่ยเนี่ยมัน
อันนี้คืออิทธิพลของดาวพฤหัสล้วนๆเลย
ดาวพฤหัสเดินเสียศูนย์เขาเรียกว่าพักเดินถอยหลัง
นะคะ อืม
มนก็คือว่าเอ้ยมันเริ่มส่างเมาแล้ว
<chuckles>
เริ่มส่างเมาก็จะตั้งสติแล้วเฮ้ยมันก็เอ้ยเราไปทำอะไรที่รู้สึกไม่ดี
มึนๆอยู่ยังมึนอยู่
จ้ะแล้วก็ ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่ว่าถ้าใครเนี่ยโดนก็เรียกว่าเอ่อดาววิปริตกับดาววิปริตเจอกันเนี่ย นะฮะจะได้คุณได้โชคก็อยู่ช่วงนี้แหละ
อืม
คือพฤหัสเนี่ย
มันต้องดูพื้นดวงด้วย
คนที่จะได้ในเอ่อในตำราที่ก็จะมักจะพูดเอาไว้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะให้โชคให้คุณใครเนี่ยมักจะทำให้เรื่องตกใจที
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเอ๊ะบางคนเขาบอกว่าหมอเนี่ยทายดูแล้วว่าหนูจะดวงดีนะแต่มาหนูมาเกิดปัญหาเนี่ยนี่ปั๊บ แล้วสุดท้ายเป็นไงรู้ไหม พอพอดวงของหนูอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวดาวก็เรียกว่าดาวเสียจริต แล้วพอดาวพอมนปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าพ่อเนี่ยตีลูกไปเมื่อคืนเมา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 แล้วเรียกลูกมันเปิดประตูช้าก็เลยเบิร์ดกระโหลกไปสองที
<chuckles>
ตื่นเช้าเออเมียก็ฟ้องแม่ก็ฟ้องบอกเฮ้ยเมื่อคืนมึงเบิร์ดกระโหลกลูกลูกมันน้อยใจนะทีนี้แหละก็อุ้ยพ่อทำผิดไปแล้วก็จะมีของขวัญของฝากอะไรเงี้ยอันนี้คือคือกฎเกณฑ์ของดาวเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อจะให้คุณมันก็จะให้แบบนี้แหละมันจะมีมีหยอกบางทีพ่อเนี่ยบางทีหยอกตกใจก่อนนะก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ
ตกใจก่อน อืม ค่ะเพราะฉะนั้นราศีที่เราบอกว่าอาจจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าดีอ่า
นะ เอฟเฟกต์ อ่าแล้วก็เสิร์ชเสิร์ชนี่เป็นช่วงที่ให้คุณละเขาเรียกว่าเสิร์ชก็รู้สึกว่าเอ้ยเดินถอยหลังไปแล้วว่าทำทำงานที่ที่เราทำเอาไว้มันไม่ดีต้องทำดีขึ้นเป็นสองเท่าเพราะนี้มันก็มีการช่วงพักมนเสิร์ช
อืมให้มันไวขึ้น
ของดาวพฤหัส
ค่ะเพราะฉะนั้นราศีที่ต้องระมัดระวังใช้คำว่าระมัดระวังดีกว่ามีสติให้มากขึ้นมีราศีอะไรบ้างคะอาจารย์
ราศีเมถุน
อืมราศีเมถุนนะคะอันดับแรกเลย
เพราะพฤหัสเข้ามาในในในช่วงนี้ของราศีเมถุนเนี่ย พฤหัสเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเกณฑ์ของพฤหัสเนี่ยเอ่อจะ ทำงานเนี่ยลักษณะของตีโกนตีโกนก็หมายถึงว่ามันมันไปกันกระจายไปห้าราศีห้าราศีจากเมถุนกระจายไปห้าราศีไปราศีตุลจากราศีตุลนับไปห้าราศีไปราศีกุม
ค่ะ
เพราะนี้มันเหมือนกับใบพัดสามใบพัด นะครับสามใบพัดที่เอ่อในในของจักรวาลราศีเนี่ยราศีสิบสองเอ่ออธิบายนิดหนึ่งสิบสองราศีคือสิบสองช่องพอดีเลยเขาแบ่งธาตุสี่นะฮะดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นทุกราศีได้ใบคนละสามช่อง เท่ากับเป็นสามใบพัดในในสิบสองราศี พอมันตีโกนรวบธาตุอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันไปอยู่ในลักษณะสมดุลในความธาตุลม แต่นี้ธาตุพฤหัสบอกแล้วว่ามาเจอธาตุลมเนี่ยมันเป๋ๆนิดนึง
อืม
นะไปเป๋นิดเป๋เนี่ยช่วงนี้จะเป๋หนักเพราะอะไร เจอดาว เขาเรียกว่าดาวเสาร์กับดาวราหูดาวเจ้าเล่ห์ มาอยู่ในราศีเอ่อราศีกุม
ค่ะ
มีกินเหล้าเมาไม้กันบ้างละทีนี้ละเริ่มสนุกกันละเพราะว่าในในช่วงนี้น่ะ ในช่วงนี้นะในช่วงที่เอ่อ พฤษภาเนี่ยจะมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตัวหนึ่งไปจลัดอยู่ในราศีไหนไปบ้านของเอ่อราศีมีนซึ่งเป็นบ้านของพฤหัสเพราะฉะนั้นจะมีการศุกร์นี่มันก็อยู่ในเรือนของ เอ่อราเจ้าเจ้าเรือนของราศีตุล
ค่ะ
นะแต่ไป มีดาวโคจรไปในเยือนในราศีมีนอีกซึ่งไปกระตุ้นให้ดาวพฤหัสอันเนี้ยนะ
ในราศีเมถุน
มาเมถุน เมถุนนี่มัน
ค่ะ
เมลัยด้วยล่ะ นะเมถุนมาเจอเมลัยเมลัยมาจากไหนราศีกุม
อืม
อ่าราศีกุมเนี่ยมีทั้งเสาเอยทั้งอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นผู้พิพากษาหรืออะไรเนี่ยเสาเนี่ยเปรียบเสมือนแบบว่าจะมีมีมีกลุ่มหนึ่งที่เอ่ออาจจะมี มากับ พวกพ่อค้า แล้วก็ราหูก็อาจจะแนะนำเพื่อต่างชาติอิทธิพลเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะมีเฮฮาปาร์ตี้เอาไว้ง่าย
ค่ะ อืม
เพราะงั้นในดาวของเมถุนเนี่ยอาจจะมีการเสียนิดหนึ่งเสียจริตในเสียทรงนะอาจจะเมาไม้ก็ต้องแบ่งแยกอารมณ์ตัวเองดีๆในเรื่องของเอ่ออะไรที่
ค่ะ
จะ รับอะไรที่เข้ามานะหมายถึงว่าบางทีเนี่ย รับอะไรที่เข้ามาในเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เข้ามายังไงก็คือว่าบางทีเนี่ย อาจจะให้เรา ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม
อ๋อ ก็ต้องระวัง
เออสีเทาเข้ามาเอาไว้ง่ายนะ
ค่ะ อาจจะไปพัวพันไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันผิดศีลธรรม ผิดจริยธรรมอันดีงามได้
ใช่อาจจะทำให้ตำแหน่งของท่านเนี่ย โยกโย ผ่อนได้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะในช่วงจังหวะนั้นอาจจะมีดาวอังคารมา ดาวอังคารมามาเรือนของการเงินของราศีเมถุน
ค่ะ
และดาวอังคารที่มาอยู่ในกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเอ่อมันไม่ไม่ดีคือนิด นิดคือต่ำต้อยด้อยค่า นิดคือเอ่อทำให้เอ่อเสียทรงหลักเสียทรงก็คือ มันไม่ดี นะไม่ดีก็คือการใช้จ่ายการได้เงินมาเนี่ยมันมันผิดทางพอผิดทางเนี่ยมันก็จะใช้แบบผิดทาง
ส่งผลให้เสียหายเพราะฉะนั้นราศีเมถุนง่ายๆเลยก็คือว่าช่วงนี้ต้องมีสติต้องระมัดระวังการไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันมีโอกาสทำให้เราอะค่ะเสียทรงก็คือไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมนะคะคุณงามความดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางการเงินที่ได้มาก็ตาม
อ่าเสียหาย
นะคะถามว่าพอจะมีโชคอะไรบ้างไหมอาจารย์
มีครับโชคเนี่ยมีมีนะครับก็คืออาจจะได้โชคอะไรที่ที่เขาเรียกว่าคุณให้ให้
มีนะนะคะมีนะคะ ค่ะ
พอเหมาะพอเจาะแล้วกันนะฮะแล้วก็ให้ให้มองว่าตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ไปในทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะอาจารย์ขอแบบกฎหมายแต่ว่าเราเราไปไปเขาเรียกว่าหาช่องทางเพราะว่าเสากับราหูเนี่ยคุณอย่าไปมองว่า
อืม
เขาไม่ดีอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเสาเนี่ย บางทีเขามีโครงการอะไรเข้ามา เสาเนี่ยเป็นโครงการหลักทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ยแล้วอาจจะไปนำเอ่อเขาเรียกว่าคนที่มีฐานะ
อิทธิพล
อิทธิพลฐานะเข้ามาเขาเรียกว่าอาจจะมาล้างไม้ล้างมือแล้วก็มาทำค้าขายในสิ่งที่ดีก็ไปงอกงามในสิ่งที่ดีได้
อืมค่ะ
แต่อย่าไม่ได้ว่าทายเสียหมดแต่ว่าเสียดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา
อ๋อโอเคพันต้องมีสติ
อ่าดีชั่วตัวเราสูงต่ำทำตัวนะเขาเรียกว่าก
อืมค่ะโอ็เค
ต้องว่ากัน
ต่อไปค่ะ
นะ ก็ราศีกรกฎอะ
ต่อไปราศีกรกฎแล้วนะคะ
ราศีกรกฎเนี่ยเออเขาเรียกว่าพฤหัสเนี่ยมาเบียนลัก
อืม
มาเบียนลัก พฤหัสเบียนลักไม่ค่อยดีนะก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยบางที ก็จะคอยคอยจ้องจับผิดเราละ
อันนี้เท่ากับพฤหัสเป็นวินาศกับลัคนาใช่ไหมอาจารย์
วิวินาศลัคนาขาด
เป็นวินาศกับลัคนา
ขาดเสน่ห์ขาดการที่เออเขาเรียกว่าเออ
ค่ะ
ความรักความเอ็นดูนะของเรา
อย่างนี้มีโอกาสถูกหลอกใช้ได้ไหมอาจารย์ราศีกรกฎ
กรกฎมีมีมีสิ่งที่จะถูกหลอกใช้ได้ นะครับแต่ตัวเองเนี่ยมีเขาเรียกว่า มันมันไม่ใช่ว่าเสียเสียทางทางผู้ใหญ่นะ
อืม
เสียเสียเนี่ยกรกฎเนี่ยผมเป็นห่วง ห่วงว่าถ้าจะไปเสียเนี่ยเสียในในเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
อังคารเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ยเป็นนิด ตัวเองเป็นจริตของจันทร์เขาเรียกว่าทายจันทร์ทายจริต
อ๋อค่ะค่ะใช่เป็นเจ้าเรือนจันทร์
ใช่ไหม อัง อังคารเนี่ยมันนอกจากจะทายความกล้าขยันแล้วเนี่ยพออังคารเป็นนิดเนี่ยเขาเรียกว่าความกล้าขยันความมุมานะเนี่ยกลายเป็นคนขี้เกียจ
ค่ะ น้อยลง
น้อยลงแล้วอังคารเนี่ย
แอคทีฟน้อยลง
ใช่พอ active น้อยลงเนี่ยมันมันไปร่วมก็เรียกว่า ไปร่วมได้ดาวศุกร์ซึ่งไปอยู่ในราศีมีนกระตุ้นธาตุมาเพราะศุกร์ อังคารอังคารศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตร
ค่ะ
ใช่ไหมศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเพราะศุกร์เนี่ยพอมาเจอจ๊ะจ๋าเขาเรียกว่าปากหวานทำให้อังคารรับเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอังคารเองเนี่ยเขานอกจากจะทายความกล้าขยันเนี่ยอังคารเนี่ยทายเรื่องเพศด้วย
อังคารรับเอาค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีจริตว่าวับวับแบมแบมของดาวศุกร์นี่โอ้โหกระตุ้น นะฮะ
อืม
กระตุ้นทำให้เอ่ออังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย
ลุ่มหลงไปในทางแบบกามอารมณ์
ก็จะเดิน ผิดทาง เพราะฉะนั้นอังคารจะผิดทางเพราะว่า แล้วพอผิดทางเนี่ย ดาวที่เดินผิดทางเนี่ยเขาห่วงอยู่อย่างเดียวก็คือว่าตัวที่จะหลังกลับ ตัดสินดีชั่วเพราะฉะนั้น เมื่อพฤหัส
ค่ะ
นะไปเบียนลักเพราะฉะนั้นทำให้ดาวพฤหัสประจำตัวเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยมันมันเขาเรียกว่า คิดผิดดีชอบเนี่ยบอกไม่เป็นไร
อืมค่ะ
ไม่เป็นไรนิดนึง
<laughs>
ช่างมันหรือว่าเออไปเล่นๆก็เลยจะเลยถาดเลยเถิดก็หมายว่าคนที่อยู่กรกฎเนี่ยในเรื่องของชู้สาวผมก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึง
ค่ะกรกฎ อืมระวังปัญหาเรื่องครอบครัวโดยเฉพาะคนมีครอบครัวอยู่แล้ว
นะครับ ครอบครัวที่ ครอบครัวเพราะว่า
ค่ะ
ตัวของกรกฎเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นดวงเอ่อเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวโลกแหละใช่ไหมมันเพราะฉะนั้นมัน
ค่ะเป็นภพพันธุโลก
พันธุโลกพันธุแปลว่าครอบครัวเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
มันตีบวกเข้าไปเลยว่าจะเห็นในเรื่องที่ครอบครัวจะมีปัญหา
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนแบบมันมันบางทีว่าไม่ได้นะอาจารย์มันเป็นวาระของกรรมของแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นบางทีถ้าบางคนเขาเจอแล้วเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้างอาจารย์
ใช่ ก็ตั้งสติฮะ
ค่ะ
ตั้งสติก่อนว่าเออเออเอาเอาเรื่อง เอาเรื่องของความที่คุณธรรมจริยธรรมของตัวเองเนี่ย
ความเหมาะสมความถูกต้อง
เราเราคิดว่าถ้ามันอ่อนด้อยไปเนี่ยแต่ว่าถ้าเราตั้งสติได้ เมาอย่านึกว่าขับรถไม่ได้นะใช่ไหมแต่ว่าเมาแล้วถ้าว่าก็อย่าให้มันเมาเยอะเกินไป
อืม
นะพอเหมาะพอเจาะนะ
อืม เมาจนขาดสติไม่ได้ไม่ได้
ใช่ ดู ดูการแสดงดูแล้วก็คือการแสดงบางทีเขาเรียกว่าการแสดงหมายถึงว่าบางทีอาจจะมีเพื่อนพาไปดูเอ่อแหล่งบันเทิงมีวับวับแบมแบมป๋าจ้าป๋าจ๋าลูกลูกคำคำป๋าก็ จบนั่นก็คือ
สนุกแล้วก็จบ
จบนั้นก็จบเขาเรียกว่าตลกหกฉากจบหกฉากนั้นก็จับไปเพราะหกฉากนี้หมายถึงว่าฉากของหกนี่หมายถึงว่าดาวศุกร์นี่แหละคือกิเลสสมบัติและกิเลสโลกีตัวอังคารต่อมโลกีเพราะฉะนั้นสองดาวเนี่ยเอ่อเอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อังคารศุกร์เนี่ย เอ่อถ้าว่าภาษาของโหรก็อังคารศุกร์เอ่อศุกร์อังคารกักขะและหยาบคายมักมีผัวเมียเลี่ยรายอยู่รอบด้าน
อืม
เห็นไหมดาวมันยังว่าเลยนะศุกร์อังคาร กักขะและหยาบคายมักมีผัวเมียเลี่ยรายอยู่รอบด้านเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดในช่วงนี้นะไปปีเจ้าชู้นะอ่า
<laughs>
นะเพราะว่า
ค่ะ
แล้วเพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงนี้มีจะมีจังหวะที่ดาวยิ่งในเกิดในช่วงที่ว่าจังหวะจันทร์ไป ไปกระตุ้นอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ในธาตุน้ำด้วยกันนะโอ้โหอันนี้มันพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคือชาวราศีกรกฎประเด็นหลักๆเลยที่อาจารย์ท่านเป็นห่วงก็คือเรื่องของครอบครัว
เรื่องครอบครัว
นะคะระวังความหลงผิดระวังเรื่องอารมณ์นะคะอ่อนไหวความอ่อนไหวความหลงผิดหรือความอยากเนาะอาจารย์นะบางทีแบบ
ความอยาก
นะบางทีแบบอยากลองอ่าอยากลองนะคะคิดว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอ่าค่ะ
ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ
ไป เรามาที่ราศีต่อไปนะคะ
ราศีกัน
อืมราศีกันค่ะ
ราศีกันเนี่ยเอ่อช่วงนี้ก็ถือว่า จะ ช่วงวุ่นวาย
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่า เพราะอำนาจของดาวราศีกันเนี่ยเอ่อวุ่นวายช่วงที่ที่ดาวศุกร์เนี่ยเล็งลัคนา
อืมเอ๊ะดาวศุกร์เล็งลักษณ์จริงๆมันก็เข้าเกณฑ์พินทุบาทเหมือนกันนะอาจารย์
ศุกร์ พินทุบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจริงๆเนี่ยเอ่อดาวศุกร์เนี่ยถ้าเขามีแต่มันให้ข้อเว้นไว้อย่างหนึ่งว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีดาวพุธอยู่ในเรือน นะ
เรือนเรือนกันใช่ไหมอาจารย์ก็เป็นเกษตร
เรือนกันนะ ถ้าเป็นเกษตรเนี่ยมันจะโอเคจะไม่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 เท่าไหร่
ค่ะ อ๋อเพราะดาวมัน
เพราะมันมันมัน
คู่ธาตุ
มันเป็นคู่ธาตุกันมันไม่ได้ทำร้ายกันแบบชนิดว่ารุนแรงแต่ถ้าไม่มีแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
พอเขาเรียกว่าคนไม่เคย เอ่อไม่เคยมีความสุข
อืม
แล้วพอมีอะไรที่มันมาเหมือนกับ
ค่ะ
ปลาได้น้ำแรก
อ่าอ่าอ่า
ฝนตกได้น้ำแรกมันก็ดิกระดา
เหมือนคนไม่เคยมีไม่เคยมีคนมาจีบเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมี
นั่นแหละมันก็ดิกระดาจะเดินเสียทรงจะเดินเสียทรงกันตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็ มี อีกอันหนึ่งนะก็มีพิจิก
อืมชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังนะคะต้องระวังในช่วงที่ดาวพฤหัสยกย้ายนะคะมีชาวราศีพิจิกเป็นไงบ้างคะสำหรับชาวราศีพิจิก
อ่ะ เพราะดาว ราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ
มันก็เจอช่วงช่วงที่ว่าดาวเอ่อ อังคาร
ค่ะ
นะครับดาวอังคารก็ย้ายมาอยู่ในช่วงเอ่อ สุภะก็คือความความ ความดีงาม ความดีงามมีตัวเอ่อเอ่อตัวเองเนี่ย เป็นนิด นิดคืออาจจะ ต่ำต้อยนิดนึง
ค่ะ
นะนิดอันคือจะทำอะไรให้ตัวเองเนี่ยเสื่อมเสียเพราะว่าตัวดาวอังคารก็เดินผิดทรงไปนิดนึง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่วนดาวพฤหัสของเอ่อดาวพฤหัสเดินมาอยู่ในราศีมรณะของดาวพิจิก เพราะงั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
เรื่องของเอ่อญาติผู้ใหญ่
อ๋อต้องระวังเรื่องสุขภาพ
เจ็บไข้ได้ป่วย
อาจจะไปอืม
เจ็บไข้ได้ป่วยหกล้มเป็นลมเออช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนพฤษภาก็คือช่วงเมษา
ค่ะค่ะ
บอกพ่อแม่บอกคุณพ่อคุณแม่ป้าป้ามาม่านะอย่านอนดึกเพราะดาวเนี่ยเวลาจะย้ายบ้านเนี่ยมันเกิด
อืม อันอันนี้อันนี้สำหรับราศีพิจิกอย่างเดียวหรือว่าทุกราศีคะเนี่ยอาจารย์
เกิดแผ่นดินไหว เออก็ก็คือเกือบทุกราศีแต่ว่าราศีที่จะเห็นเนี่ยเอฟเฟกต์ที่จะเยอะหน่อยก็คือราศีพิจิก
ค่ะ ราศีพิจิกอืม
กับ เมถุน
อืมค่ะ
เพราะว่ามันย้ายเข้ามาตุ้มก็มีอยู่ตรงนั้นมันจะชนตรงไหนอะไรตรงนั้นนะนะ
อ๋อก็ต้องเตือนผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงในช่วงนี้ให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพ
ครับแล้วคอยดูนะฮะว่าในดวงเนี่ย เมื่อราเอ่อก่อนก่อนเมษาเนี่ยหรือเมษาเนี่ยใกล้ๆกับปลายปลายเมษา
ค่ะ
หรือต้นต้นพฤษภาจะเกิดแผ่นดินไหว
อืม
นะครับการที่เกิดแผ่นดินไหวเพราะว่าดาวผมบอกแล้วดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสดาวพฤหัส
ดาวธาตุดิน
ย้าย ย้ายจากธาตุดินมาธาตุลมเป็นการเคลื่อนเคลื่อนไหวของของดินเข้าลมเพราะงั้นลมเข้าดินมีการแผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ก็ราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้อาจจะ อืมมันก็จริงๆมันก็อยู่ในช่วงที่ว่าตั้งแต่เจอดาวมฤตยูมาว่าง่ายๆนะพอดาวดาวดาวมฤตยูมาก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมันก็ทุกๆร้อนๆอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วงนี้ดาวราศีพิจิกก็ จะเรียกว่าเหงาเหงา เหงาเหงาขี้เหงา
ขี้เหงาขี้เหงาไหมอาจารย์
ขี้เหงาอืม
ขี้เหงา
อืม
ขี้เหงาไม่ค่อยดีเลยนะ
เออครับ
<laughs> อย่าหาเรื่องใส่ตัวเองนะคะ
ก็ แต่ว่า ในในดาว พิจิกเนี่ย ถือว่ามีอะไรดีอย่างหนึ่งนะที่ดาวร้ายๆเวลาเข้าพิจิกเนี่ย
ค่ะ
มักไม่ได้ทายเสียเขานะ
อืมใช่
เออเพราะฉะนั้น
เพราะเขาเป็นภพอะไรนะอาจารย์
เป็นภพมรณะโลก
ขยะโลกเลยใช่ไหมขยะโลกนะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ
ขยะโลก เพราะฉะนั้น แต่ ในเมื่ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหาอะไรกับมฤตยูมฤตยูคือสิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งอะไรที่ดีบิวจากสิ่งที่ธรรมชาติมารีบิวนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักดัดแปลง
อืม
adapt อะไรพวกนี้นะถือว่า
อืม จากจากไม่ดีกลายเป็นดีเลยนะ
ดี ดีเห็นไม่เยอะนะในในราศีเนี่ยเวลาบางคนเนี่ยมาดู
อืมค่ะ
ได้พื้นฐานอะไรดีๆเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถเป็นเจ้าของกิจกรรมบ่อน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ค่ะ กิจการใหญ่ๆ
เคยเคยทายดวงเล่นๆกับเอ่อลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย จากสาวบ้านนอก แต่ไปเป็นเอ่อไปได้ เอ่อผัวฝรั่ง เยอรมันหรืออะไรเงี้ย ไปตกถังอยู่บ่อน้ำมันเฉยเลย
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ไปอยู่กับซาอุก็ได้บ่อน้ำมันเฉยซึ่งไม่มีเกณฑ์อะไรพวกนี้นะ
อืมเพราะในพื้นดวงเขาต้องมี
เพราะฉะนั้น
มีทรัพย์เดิมมีฐานบุญเดิม
เพราะฉะนั้นทายแย่ไม่ใช่ว่าจะแย่หมดก็อยู่ที่ดี
ค่ะ โอเค
ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราด้วยแล้วก็ถ้าเราผสมผสานว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราเหมาะกับดินอะไรที่ควรจะปลูกอะไรไม่ฝืนไม่ฝืนธาตุไม่ฝืนดวงแล้วก็รู้จังหวะจะโคนนะว่าทำยังไงนะจะดีจะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ แก้ไขดวงใช่โอเค
รับปัง นะครับ
งั้นเดี๋ยวก่อนลงเบรกนี้นะคะ อาจารย์มีอะไรจะฝาก สำหรับแฟนคลับของเราบ้างไหมคะ
ครับในเมื่อเราพูดถึงว่าดาวเสียเสียดาวร้ายๆเนี่ยที่ที่เข้ามาเนี่ยพวกเนี้ยผมอยากจะให้มีเขาเรียกว่าเหรียญแก้ดวง
ค่ะ อืม โดยเฉพาะสี่ราศีนี้เลยนะคะ
สี่ราศีที่ผมกล่าวมาทั้งต้นนะโดยเฉพาะพิจิกเลยนะที่ที่ท่านเจอมฤตยูนะครับ
เนาะ มี พิจิกอ่าค่ะ เล็งรักอยู่
เล็งลักอยู่นะครับแล้วก็ สี่ราศีที่ผมว่าเนี่ย
เมถุนกรกฎ
ครับ
กันแล้วก็พิจิกนะคะ
ครับ อาจารย์แนะนำฮะเหรียญดีบุก เป็นเหรียญสตังค์ใช้แล้วนะฮะนะเหรียญสตังค์ใช้แล้วในสองสี่แปดห้ากี่ปีแล้วนะแปดสิบกว่าปีนะ
โอ้นานแล้วนะแปดสิบกว่าปีใช่ค่ะ
แปดสิบกว่าปีเพราะมฤตยูเนี่ยครองหนึ่งเรือน พมนุษย์ยูครองหนึ่งเรือนหนึ่งราศีเจ็ดปี เพราะฉะนั้นกว่าจะครบรอบเนี่ยมันแปดสิบห้าปีแปดสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะ เมื่อ ครั้งก่อนในรัชกาลสมัยรัชกาลที่แปดเนี่ยเราเกิดข้าวเขาเรียกว่า ข้าวยากหมากแพง
ค่ะ
ยุคข้าวยากหมากแพงเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเหรียญไทยเนี่ยเราใช้สตังค์รู
มีรู
มีรูก็เลยว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ทองแดงเนี่ย
ค่ะ
ต่างประเทศพวกยุโรปเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเห็นเมืองไทยใช้เงินทองแดงเนี่ยเขาเลยรู้ว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยมันไม่รู้ทันเลย ข้างนอกเนี่ยทองแดงแพงกว่าเหรียญที่มันตรงนี้ก็เลยมากว้านซื้อทองแดงเรา
ค่ะ
รั่วไปเนาะทีนี้ว่าเสียดุลการค้าเสียดุลการค้าก็เลยทำให้ว่าทองแดงเนี่ยหายากเงินก็เกิดกระแสเขาเรียกว่าการเงินแย่โหรก็เลยมองว่า
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราเศรษฐกิจเรายังไม่ทันกับคนที่ว่าเขาคุกคีอยู่ข้างนอกพวกฝรั่งพวกอะไรเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ทันเกมแต่ว่าก็ต้องมาแก้เกมว่าทำยังไงที่จะต้องแก้ไขโดยที่ว่าปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแปลงก็เลยเอาเหรียญทองแดงมากลายเป็นดีบุกซึ่งมันราคาถูกกว่าแต่ด้วยนิยามเนี่ยมันกลับร้ายเป็นดีเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งดี
ค่ะ อืม
สองบุก ดีบุกเพราะฉะนั้นเราเลยใช้นิยามคำนี้แล้วก็โหรก็คงจะทำนายว่า ตังรูคือรูรั่ว
รูรั่วค่ะปิดรูรั่ว
ก็เลยปิดรูรั่ว
อันนี้เป็นเหรียญจริงเลยใช่ไหมอาจารย์
นะ เหรียญจริงเลยฮะทำด้วยรีบุกนะฮะ
เหรียญจริงที่ใช้
ก็ พอไปค้นได้ในสองสี่แปดห้าผมก็เลยเอาเหรียญเนี่ยมาทำการเสก
ในสมัยก่อนจริงๆ
นะครับอุดรูรั่วแล้วก็เรียกว่าทำให้มันเสริมเป็นมงคลนะครับกับกำไรอันนี้นะฮะ
นี่ข้อมือ อาจารย์ถ้าบางคนเขาไม่ชอบกำไลข้อมือมีเป็นล็อกเก็ตใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
มีเป็นล็อกเก็ต นะครับเป็นล็อกเก็ตเลี่ยมแล้วนะฮะก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ เป็นเหรียญเหมือนกันสำหรับบางคนที่ไม่สะดวกใส่เป็นข้อมือ
แต่นี้
นะคะ
ไปแฝงเป็นเหรียญเลยพกเป็นเหรียญอันนี้ก็คือการแก้เคล็ดในการที่เอ่อ
ค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญ
ครับกำไรนี้มีมีหลายแบบนะฮะนี่ก็เป็นเป็นเอ่อ อันนี้นะครับ
นะ ใครสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนก็ทักมาได้
เป็นเป็นสีทองบอลนะฮะสีทองบอลแล้วก็เคลือบหนายิงแบบ
นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเราเน้นเรื่องของการเสริม
เคลือบแบบเละ ชุบ เอ่อไมคอนนะฮะ
เสริมเรื่องของความมั่นคงนะคะ
โชคลาภ
โชคลาภความมั่นคงการเงิน
ได้ยากได้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แก้ชงในการเงินรั่วไหลนะฮะก็คือได้
นะคะ อืมการเงินรั่วนะคะ
นะครับดีบุกทั้งดีทั้งบุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใครที่อยากจะรู้ว่าหลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้วนะคะ แต่ละราศีที่เหลือเนี่ยดีเรื่องไหนเด่นเรื่องอะไรบ้าง มาตามกัน
ใครจะได้ปังต้นๆ
ค่ะ มามามาติดตามกันในคลิปถัดไปค่ะ
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ